ถือกำเนิดเกิดคู่มันนะครับผมอีกหนึ่งคู่นะครับก็เป็นทางด้านเจ้ามังกรไฟชัยยันต์ฟาร์มนะครับผมของเสี่ยโอนะครับที่จะทำการแสดงกับเจ้าทับทิมทองนะครับเถ้าแก่น้อยของเสี่ยท็อปนะครับก็สำหรับคู่นี้ครับจะทำการแสดงกันที่ 2.2M นะครับกำไรคนดูอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับเจ้ามังกรไฟนะครับก็เป็นไก่เก่งนะครับตัวนี้เป็นไก่เก่งเลยนะครับไก่เดินเตะเดินตีหน้าหงอนนะครับก็สำหรับเจ้ามังกรไฟเนี่ยนะครับพ่อเป็นเจ้ากุมารจีนนะครับผมแม่เนี่ยส่วนแม่เป็นไก่ฝากผสมครับคู่เกิดแดงดารานะครับส่วนทางด้านเจ้าทับทิมทองนะครับผมก็ต้องบอกว่าไก่ตัวนี้เก่งเหมือนกันนะครับผมเป็นไก่2จังหวะนะครับมีเหลี่ยมถอยนะครับมีเหลี่ยมเปิดนะครับ ตีแม่นนะครับตัวนี้ก็สำหรับเจ้าทับทิมทองนะครับพ่อเป็นเจ้าทองพูนนะครับผมส่วนแม่เนี่ยนะครับเป็นสายของเจ้าเยียสไนเปอร์ เก่งเจอเก่งเอาละนะครับผมในวันที่ 20 นี้รู้กันนะครับใครยังไม่มีคลิปเก่าของทั้ง2ตัวนะครับมาเอาไปดู